สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงรายการ YouthWithYou ฮะก็เป็นรายการที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะฮะ เชื่อว่าชาว Blink ทุกคนคงจะรู้จักรายการนี้กันเป็นอย่างดีนะฮะเพราะมี Lisa เป็น mentor ด้านการเต้นของรายการนี้ด้วยวันนี้เราจะมาพูดถึงรายการนี้เผื่อใครที่ยังไม่รู้ฮะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าเกิดข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้มีตรงไหนที่ไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แล้วก็กราบขออภัยไว้ล่วงหน้า หากดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยปะเข้าเรื่องกันเลยตอนแรกผมก็คิดว่า โปรดิวเซอร์คุณเป็น1ใน9ผู้ชนะในซีซั่นแรกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ หรือว่าใช่ หลักๆเราจะ แยกออกเป็น3รายการนะฮะคือ1 Produce 101 2 idol producer แล้วก็3 YouthWithYou นะฮะซึ่งคุณเป็น1ใน9ผู้ชนะของรายการ idol producer นะฮะแล้วต่อมา idol producer ก็เปลี่ยนชื่อเป็น YouthWithYou และบางคนเลยอาจจะเรียกรายการ YouthWithYou ซีซั่น2ว่าคือรายการ idol producer ซีซั่น3นะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมสรุปเอาเองนะฮะถ้ามี ข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับรายการ Produce 101 นะฮะเป็นรายการในเกาหลีนะฮะ เป็นรายการประเภทเรียลลิตี้ค้นหากลุ่มศิลปินของประเทศเกาหลีใต้ออกอากาศทางช่อง Mnet นะฮะโดยการคัดเลือกจากเด็กฝึกหัดทั้งหมด 101 คน จากสังกัดทั่วประเทศเกาหลีใต้โดยเด็กฝึกทั้งหมดจะได้รับโจทย์สำหรับการแข่งขันในแต่ละภารกิจ ในระหว่างการแข่งขันในภารกิจต่างๆเด็กฝึกหัดจะได้รับการฝึกซ้อมและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ หรือ คนที่มีชื่อเสียงและจะมีเด็กฝึกหัดเพียง 11 คนที่จะได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติผ่านการตัดสินจากคะแนนโหวตของผู้ชมที่โหวตผ่านทาง เว็บไซต์ของรายการและโหวตผ่านทางระบบ SMS ระหว่างการถ่ายทอดสดในรอบตัดสินก็คล้ายๆกับ การโหวต AF และ The Star ในบ้านเรานะซึ่งผู้ ชนะแต่ละซีซั่นจะมีเวลาสัญญาอยู่พอครบสัญญาก็จะแยกย้ายยุบวงกันไปนะฮะซึ่ง Idol Producer ก็เหมือนกันแต่เป็นของฝั่งจีนและอาจจะต่างกันที่จำนวนผู้เข้าแข่งขัน และผู้ที่จะได้เดบิวต์นิดหน่อยนะฮะทางฝั่งจีนน่าจะอยู่กันที่9คนนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดู ผู้ชนะที่ได้เดบิวต์แต่ละรายการแต่ละซีซั่นกันบ้างดีกว่านะฮะว่ามีวงอะไรบ้างซึ่งผม รวบรวมรายการแนวๆนี้มาได้แค่นี้นะฮะเท่าที่ผมรู้นะ และอาจจะมีรายการอื่นๆที่ผมยังไม่รู้อีกก็ ใครก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ได้นะฮะ1นะฮะวง i.o.i จากรายการ Produce 101 ซีซั่นแรก 2 วง Wanna One จากรายการ Produce 101 ซีซั่น2
Make me feel so high 미치겠어 날 멈출 순 없어 You make me feel so high I'm so crazy 너가 나를 본 순간
3 วง IZ.ONE จากรายการ Produce 101 ซีซั่น3 หรือ Produce 48 นั่นเองฮะ ก็จะเป็นเด็กจาก 48 กรุ๊ปนะฮะ หรือที่เรารู้จักในประเทศไทยก็แบบว่า BNK อะไรอย่างนี้ แต่ว่าซีซั่นนี้ BNK ไม่ได้เข้าร่วมนะฮะ วงที่4นะฮะ วง X1 นะฮะ จากรายการ Produce 101 ซีซั่น4นะฮะ หรือ Produce X 101 นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามากันที่ฝั่งจีนกันบ้างนะฮะ วง Rocket Girl 101 นะฮะ จากรายการ Produce 101 China นั่นเอง ก็ซึ่งวงนี้ก็มีคนไทยอยู่ด้วย2คนนะฮะ นั่นก็คือมิมี่กับซันนี่นั่นเองนะฮะ
想的快乐真的跌进了梦，梦境中自己掉进一个孤独的黑洞，在无止境的夜晚埋伏着野兽，有时的我有点寂寞，哭过了以后怀疑没有人懂我。
ต่อมาก็วง R1SE นะฮะ จาก Produce Camp 2019 นั่นเอง วงต่อมานะฮะเป็นวงของคุณชายสวีคุณนั่นเองฮะก็หนึ่งในโปรดิวเซอร์ของ Youth With You Season 2 นะฮะ ก็ชื่อวงว่า 9% นะฮะจากรายการ Idol Producer นะฮะ
每一秒为自己更新着动态。 I gotta show。此时我能力究竟有什么能耐？大家翻转360度。
แล้วก็มา กันที่ผู้ชนะจาก Youth With You ซีซั่น1นะฮะอ่านว่า U9 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะ
泡沫停下来 set it off。 Let's make a brand new world。站在无人的领域，挥动旗帜居高点。
ฮะก็ระหว่างที่กำลังหารูปภาพหาอะไรมาประกอบคลิปนี้ก็ไปเจออีก วงหนึ่งนะ ก็คือวง JO1 นะฮะจากรายการ Produce 101 Japan นะฮะ
それが無限大無限大月を見てほしいよ。無限のパワー起き上がれもっといけこのまま空気ならそう無限大 Yeah。
ทีนี้ก็เหลือรอ Youth With You ซีซั่น2นะซึ่งยังไม่ประกาศชื่อวงนะซึ่งตอนนี้ก็ รายการก็ดำเนินมา เกือบครึ่งทางแล้วฮะมา10วันที่ผมอัดคลิปนี่คือ เขาออกตอนที่11แล้ว สำหรับสมาชิกในแต่ละวงนั้นมีใครบ้างก็ ไปหาดูกันเองนะเพราะ ไม่อยากออกเสียงผิดไงเดี๋ยวจะโดนว่าเอาก็คลิปนี้คงต้องจบไว้ประมาณนี้ฮะก็รักใครชอบใครก็ ไปช่วยกันโหวตด้วยฮะในรายการ Youth With You ซีซั่น2ฮะตอนนี้ผมก็ติดรายการประเภทนี้ไปแล้วฮะกำลังไล่หามาดูอยู่แต่เน้นดูซีซั่นที่เป็นผู้หญิงแข่งนะ แล้วก็ขอตัวไปดูก่อนนะไปแล้วนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ